โอ้ จะกล่าวถึงโจรป่า ที่ออกหาแต่ปล้น เอาสิยืนกดดันบ่ล้ำอยู่นี่ตี อ้าวช่วงนี้ขอเวลาให้เจ้าภาพเฮาจักสองสามนาทีกันแล้วกันเนาะขอเสียงตบมือสวดๆดังๆต้อนรับเจ้าภาพ แม่บัณฑิต
กับแม่สม
กับแม่สมมาเด้อ เออผู้ <laughs> ผู้ใดหน้าหลายๆปะนายแม่ แม่บัณฑิต ที่แม่ปันหน้าเจ้าหลายก็มูขึ้นมาเด้อ <laughs> เอาเจ้าเอิญแล้วเนี่ยแบบแม่บัณฑิตกับแม่สม
โอ้ยเนาะ เออเดี๋ยวเราก็ขึ้นมาดอก <coughs> ผู้ใดหน้าหลายก็มูตีโอ้ยเนาะ <laughs> ครับผมเรียนเชิญนะครับโอ้ยให้ ขอเวลาน้ำผีน้ำนองเขาจากสามชั่วโมงสก่อนแม่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ดวงวิญญาณทั้งสามดวงนี่มาพระท่านหอดบ้านเจ้าภาพอยู่นั่งข้อหม้ออยู่พูนบอกขสสระบุรีพุ่นนะ รถสามร้อยเขาก็บ่อยขึ้นรถสามล้อเขาก็บ่อยขึ้นน้ำแม่ป่าไผ่เด้อ เท่านี้ได้หน้าหลายทงไปได้แม่แม่ป่าไผ่นี่ สิบก็ไหลโอ้ขึ้นมาเด้อ ว่าทำแม่ดีเด้อเนาะ โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยนะ
อย่ากอหมอบอย่า
<laughs> อาเด้อแม่ไพ่ก็ขึ้นมาเด้อผู้เป็นลูกเป็นหลานเฮาทีแม่ท้องพัดฮามาก็สิได้พ่อนาลูกเต้าสุภุสุคนพร้อมหน้าเฮียงตาเสียตัว แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาว่าท่านให้ขึ้นรถน้ำแม่ นครชัยแอเขาก็ไล่ลงสั้นทั่วเขาก็ไล่หนี ย้อนว่าเราบ่มีเงินติดถงติดไทยจักบาทจักสลึงแม่เฮ็ดจังได้บ้าเนี่ยขอแพ้น้ำพีน้ำนองนี่แหละผมมาฟังร้องฟังลำเด้อแม่ตามกำลังศรัทธาเออใส่ขันน้ำทั้งคณะศรัทธาเจ้าภาพเขานี่ละคิดว่าผู้ตายเสียดายผู้ยั่งครับเหตุบุญเหตุกุศลเงินในขันน่ะบ่ลองบ่ล่ำบ่เอากับพกเขาฮอได้แม่เบิดสุบาทสุสตางค์มอบให้กับทางคณะศรัทธาเจ้าภาพมืออื่นเสาใส่ซ่องถวายพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าไปรับต่อไปเด้อ พ่อใหญ่วินขึ้นมาอีกเด้อบัดนี้พ่อใหญ่วินอีพ่อวิน น่าหาเขาหาน้ำให้ลูกกินเด้อบัดนี้ ฮะ เออ นะ จุดธูปจุดเทียนตอนบัดนี้แม่เฮา เมื่อยละลอยอะมาเราเดียว ของกระเจ้ามาฝาก คุณนายราตรีเพิ่นเอามาฝากโอ้ยขอบคุณครับ โอ้ย ฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องคันอัศจรรย์โลกบ่เทียง แม่เฮาเอ๋ยมีแต่คอยมีแต่เงียง มีแต่เอียงอยู่เรื่อยขันไป น้ำอยู่บ่เศร้า ขันไป นาอยู่บ่ เศร้า โอ้ย โอ้ยนอ วิญญาณ เอ๋ย หมอลำหอมจันทร์วสิท่านน้ำเจ้าภาพเอาหาลอยกระจกมาใส่ได้ใหญ่เอ้ยใหญ่มันเสียคำเว้า
โอ้ยว่าร้อยหนึ่ง
ใหญ่
อืม เอิ้นโดนโดนโลดเอิ้นโลดเจ้าภาพรวย เพิ่นสิเอาฝ่ายมาผูกแขนผู้ละร้อยสองร้อยสามร้อย โดยเฉพาะแม่บัณฑิต <coughs> ผู้ใดหน้าหลายๆก็มู
นี่แล้วนะ นี่ละคุณแม่เอ้ยเพิ่นว่าความตายนี่แขนคอเจ้าสุบัติยางแขนอ่อนตอนตอนนำเจ้าผู้สุคนเพิ่นว่าความตายนี่แขนคอเจ้าสุบัติยางตื่นขึ้นมา มือเศร้าเห็นหน้าจังว่ายังความเกิดตายเวียนว่ายตาย ถมดินเนื้อสินเน่าแม่เอ้ยเสือความตายนี้ก็เป็นที่ถาวรพุทธันดอนตัดจริงเที่ยงตรงคือเว้าบ่ตายหนุ่มก็ตายเฒ่าบ่ตายเหงาก็ตายพากจากกันไป ผู้ละเส้นแสนเสียน กะบ่เห็นตายอีหลี บ่แม่นตายคำนี้ลิ้น คือจังละครนั่ง ดีนอซายังน้องเขาแสดงแต่งให้สมพอเป็นเรื่อง
ผู้สิผูกแขน
เพียงเป็นบทละครเล่นแสดงเอาตามหน้าที่ ผัดว่าไตลีแสดงเอากะบอนได้ ตาย แล้วผัดเนาเหม็นมีตัวอย่างอาทิชินคือคุณแม่ท่องพัดหน้าบุตรบุญ นายวิจิตรหน้าบุตรบุญพร้อมกับนายเอกสิทธิ์โพธิยา ลูกหลานเฮาแม่ของเฮา ผู้ตายไปดีนอไผกะฮี หุนหา ว่าอยากเห็นขันเจอพ่อแม่ท้องผัดเอ๋ยลูกสาวเจ้า ลูกสาย เจ้า นั่งคองรอ กักห้องท่าคำแรงมาใด นั่ง โจ ลั่นคองในเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะ โอ้จักไผเป็นไผแล้วแม่เอ้ยขึ้นมาโรเดอร์ผู้ใดสิขึ้นมาก็ได้ มากินดีนอนมาคิดพ่อแทละนอนอ แล้วว่าอยู่ใส่ว่าสาธุสาธุเด้อ จุดธูปจุดเทียนนะเด้อแม่เอ้ยให้เล่าน้ำแสงเทียนน้ำกินถูกพระมาเนี่ย สารทุน เด้อขอให้เทพพระทนไทย ผู้ทิพตาใส ขั้นได้ยินเสียงของหมอลำที่ระวัดได้กล่าวอน คันวาน เอิน เส้นเป็นเอามา ดวงวิญญาณ ให้มา แน่ สาธุเด้อ คือวิญญาณของคุณแม่ทองพัดเอิ้นเอาเด้อแม่ ผู้ใดเอิ้นก็บ่ทอลูกสาว บ่ทอลูกชายบ่ทอแม่บ่ทอพ่อ เอิ้นเอาผู้เป็นแม่ของเฮาเอิ้นเอาลูกเอาหลานเด้อบัดนี้แม่ เปิดกล้องเขาออกน้ำบัดเนี่ย สาธุเด้อ คือวิญญาณ ของคุณยายทองพัดหน้าบุตรบุญแม่ของเฮา นายวิจิตรหน้าบุตรบุญ นายเอกสิทธิ์โพธิยาลูกหลานเฮาผู้พันเนาอยู่วางฟ้าเล่เล่หรือเจ กำระวังใด สิอยู่เหนือหรืออยู่ใต้ กะหัวให้ไว้หน้าส่วนขอเส้นสวนขันมารับกะส่วนบุญละวันเอิง นี้คือมือนี้ลูกสาวเจ้ากะบ่มี ขันผิดพองขันมองใจกันจักเถือ ถือสติดำขังไพ่บางกันพูดจาเด้อแม่เด้อ แม่ท้องผัดเอ๋ยเจ้าอย่าได้โกรธกาถือเป็นเรื่องของมนุษย์ในที่สุดจางหายบ่ได้ สั่งขังของขอแต่วีน ขันยาน เจ้า มาไว้ ไว้ มาไว้ไว้ ยาซาอยู่เดือ ยาซา อยู่แม่เฮาเอ้ยขั้นจะมาหอดผู้ยาสิข้าผาลานมาหอดป่าหิมพาน อย่าข้าเก็บมักผีพวนเด้อแม่เด้อมาหอดหน้าหอดสวนยาสิข้าแก่หัวโต เจ้าเสียบน้ำขั้นจะมาหอดน้ำอย่าลงอาบสงสีมาอาบใส่วารีญาติกาเพิ่นเตรียมไว้มาว่าใส่กะตามทอนอย่าหางอนคันหา แง ให้เจ้ามาละแม่ไผกะคอยนั่งท่าเจ้าข้าข้างอยู่วังได้ มาเด้อที่แม่ท่องพัดคุณวิจิตรคุณเอกสิทธิ์ก็ดีเด้อ มาเบิ่งเพียผ้าขาวผ้าเวนของหวานของข้าวแนวได้แม่เฮามักผู้เป็นลูกสาวลูกชายก็แต่งใส่ผ้าขาวไว้เบิดสู่อันสู่ยางขาดแน่แต่ออมน้องง่วนน่ะละหมู่ผมกินเบิดแล้ว คือมื้อนี้ลูกเต้าเจ้าเพิ่นได้ทานโภชนะอาหารให้ว่าแม่เฮาได้กินลูกหลานเฮา ได้กินคือบ่เห็นบกวางบางลงเอ้ย ให้เห็นบางแม่เฮาเอ้ยคือบ่ยังผางพายคือบ่ยังผางพายขั้นมาพี่ให้เบิ่งแย่งขั้นเจ้าอยากกินน้ำแองลูกสาวเจ้ากะสิหาแม่เฮาเอ้ยขั้นเจ้าอยากกินปลาลูกชายเจ้า กะสิซื้อ เบิดจักคือบ่ได้ เกี่ยวโอ้โอ้ยขอแต่ดวงวิญญาณ คุณแม่ท่องพัดนายวิจิตรหน้าบุตรบุญพร้อมกับนายเอกสิทธิ์โพธิยาสามดวงวิญญาณแม่ของเฮาลูกหลานเฮาเจ้าอย่าเลี้ยวให้มาหาพี่น้องผู้นั่งท่า ไว้นั่งคอย น้ำตาคอหำเบาไผกะเศร้าโศกาเอ้ยแทบสิเป็นบาปวงแม่เอ้ย แม่ห่วงโตเจ้ากะแสนห่วงห่วงโตเจ้ากะแสนห่วง ลืมโตเจ้ากะบ่ได้อันใดนั่นสิทอดหาสาธุสาธุเด้อให้มา รับเอาผ้าคันเทิงแห่งกันหลอนมีถึงไม่ถึงคำเครื่องทรงว่าของใส่มีปัจจัยมันจูพร้อมยอมสลักเกียงมิลินกินข้าวแรงอิ่มแล้วแรงนี้อย่าด่วนนี้เสร็จพิธีนี้แล้วค่อยถ้าเบิ่งแนวงานค่อยรับสินนำกันมืออื่นมาตอนเศร้า แม่เอ๋ยคือมือนี้ลูกสาวลูกชายเจ้าญาติพี่น้องของ เจ้าสิท่านของท่านเขาเก็บอัฐิบรรจุถาดศาสตร์นี้มีคันทอนี้ศาสตร์นี้มีคันทอนนี้ โอ้ยโต ขอ สิอวยก่อนนั่นละนาศรัทธาเออ โอ้ย นอ วิญญาณ เออ สาธุโอ้ยคือสิแม่นมาหอดแล้วล่ะแม่ ขนชิงลูกหยาบหยาบปะนึง เออลั่นขวางเอาดวงวิญญาณนี่พออีแม่เฮาได้เด้อใหญ่เจ้าสิพาเพิ่นหยาดน้ำเด้อบัดนี้ <coughs> หยาดน้ำไม้ท่านแต่ตัวใหญ่ เออ <coughs> อาเด้อบัดนี้ผู้สิมาผูกแขนเอา ขวัญอีแม่เฮาดวงจิตวิญญาณเออผูกแขนกันก็ได้ <coughs> ผูกแขนหมอลำก็ได้ ถ้าผูกแขนหมอลำนี่มัน <coughs> เส้นละร้อยสองร้อยกันแล้วแต่ศรัทธาพี่ศรัทธาน้องเฮาดอกมองนั่น เออมันเป็นธรรมเนียม <coughs> ลูกไฟนี่ละแม่ เออถือทั้งไฟทั้งเงินก็ได้เพราะว่าเจ้าภาพเฮาเป็นคนห่างต่างมีเพิ่นบ่อึดบ่อยากดอกเงินค้ำกำแก้วผูกเท่าใดก็ไปฮอดอีแม่เฮาเท่านั้นล่ะไปฮอดลูกฮอดหลานเฮาเท่านั้นล่ะเด้อเอออานิสงส์ซ้ำการให้ทานนั่นบ่มีวันเถาะโสสร้างน้ำทำบุญขึ้นมามื้อนี้อานิสงส์ส่วนนี้เด้ออีแม่ท่องพัดนายวิจิตรหน้าบุตรบุญนายเอกสิทธิ์โพธิญารับรู้รับทราบว่าผู้เป็นลูกเป็นหลานญาติพี่น้องของเฮาเบิดสู่ผู้สุคนมื้อนี้พร้อมหบตบมือสร้างน้ำทำบุญขึ้นมาไปหอดจอดถึงมื้อนี้ดวงวิญญาณทั้งสามดวงตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อสาธุ <coughs> อาสวดให้เจ้าภาพเฮาได้ครับ <coughs> สาธุบัดนี้เป็นการผูกคอต่อแขน เอา ขวัญอีแม่เฮาเอาขวัญลูกขวัญหลานพี่น้องเฮากะเบิ้งไว้เป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องเฮา อันนี้บ่แม่นแถมสมภารได้แม่นี่ <coughs> เอิ้นดวงวิญญาณเลยแล้วเฮาก็ผูกแขนขวัญก็สินำลงมาไต่ลงมานั่นเส้นไฟเส้นได้เพิ่นนี่แล้ว ตามกำลังศรัทธา เงินในขันลูกหลานก็บ่เอาดอกแม่เอ้ยให้ใส่ ซ่องให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเป็นต่อไปแต่ว่าส่วนสิมาให้ลูกให้เต้านั่นก็จังใบออกมาใหม่ ซุ่มใบลอยใบหาลอยเก้าเก้ากับกันกับบ่ว่าดอก อ้าวแนมไปทางพุ่นมาคือท่านวสุรัตน์แท้นอนเนาะว้าพี่อายหวัดดีครับพี่อายมาสั่งเรื่องน้องเมียคักแท้เหรอมาละ
ขึ้นมาเนาะ
เอ้าเจ้าเอาแล้วติใหญ่ว่างั้น เจ้านำแล้วติว่า
นำแล้ว
โอ้สาธุ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ นี่แม่ปุณ อ้าวแม่ของใครนะครับมอบให้หนึ่งผลงานเพลง ให้กับดวงวิญญาณผู้เป็นแม่และก็ให้สาวหมอลำหอมจันทร์ นี่ล้นเบาะ ภาพถ่ายวิญญาณ สาธุสาธุสาธุ ครับ ลูกศิษย์ ลูกศิษย์มาลำดอนมาลำ มาลำดอนฮีล้นเบาะอยู่ในขันนั่นลูกหลานบ่เอาแม่แต่ว่านับแค่ปัจจัยเท่าละมันได้เท่าใดจักบาทเพราะว่าผมสิแก้มือมัน สุดเทียขี้กู้คิวเด้ แม่ของใคร เออผู้นั่นจูดโอ้เด้อบานีผู้อ่ะ ขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่ไอ้เอ้ยไอ้เจ้าเห็นป่ะนี่เออเลี้ยผ้าหน้าผากกันจักบาทนี่ อะไร คนเก่งคนเก่ง ครับแต่เงินน้ำแม่แม่มาสิบบาทลูก เสียงหยังใหญ่
ยังบังหัว
พี่ ได้ยินเสียงตุบตุบตับตับว่าได้ซุ่มหลักเหรียญเมียคนมันจอบแต่เหรียญมาเศร้า พระคุณของแม่อยากแท้เปรียบปาน แม่ทุกแม่ ทรมานแม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใคร ได้หา จะมาเหมือนแกได้ไง ควรเธอ ทูลไว้เหนือใดๆพระคุณของแม่ ภาคเพียรเลี้ยงลูกผิดถูกแม่สอนแกรักลูกแกแน่นอนสู้เย็นร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้ ไปใจใหญ่ แม่แกไม่แก่ ใครเล่าจะแล ดังแม่แกนั้นคงไม่มี อยู่ในคันแม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฟาก แม่ทนทุกล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี แม่เราผู้นี้ ลูกจะมีแม่เพียงผู้เดียวขอบคุณครับ แหวนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคนแม่ยอมทนทุกตัวเป็น เกลียว
ไม่รถชนได้เจอกันเด้อ
จะเลี้ยว แม่ผู้เดียวแม่ของผู้ใด ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยแม่หนูบ่จกมาให้คือเพิ่นติน้อแม่หนูเฮาบ่อยากหอมกันติแม่หนูเฮามื้อเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฟาก แม่ทนทุกล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี แม่เราผู้นี้ ลูกจะมีแม่เพียง เดียว แควนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคนแม่ยอมทนทุกตัวเป็น เกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ไรเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของ ผู้ ใด เอาใหญ่ภาพไทยวิญญาณหลักบัดเนี่ยที่เจ้า